เครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ดีกว่า เครื่องสำอางทั่วไปจริงไหม เดี๋ยววันนี้เบียร์จะมาแกะกระเป๋า Sephora ด้วยนะครับอ้อลืมอัปเดตที่คราวที่แล้วพูดไปว่ามีครีมขนาดใหม่มา ขนาด สามสิบมิลลิลิตร กระปุกจะเป็นแบบนี้ทุกคนอันนี้ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ระหว่างนี้ขอทาครีมไปด้วย กระปุกจริง ห้าสิบมิลลิลิตร จะขนาดนี้นะ คือแต่ก่อนนะตอนที่เบียร์เริ่มเป็นช่างแต่งหน้าใช่ปะลูกค้าจะชอบถามว่าใช้เครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ไหมคะ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไง สิ่งแรกที่เราได้มาคืออันนี้ อืม หัวแรงมาก ก็มีนักเรียนจากพม่านะครับ ถามว่าเบียร์ใช้เครื่องสำอางอะไรนั่นนู่นนี่โดยปกตินั่นแหละ เครื่องสำอางหลายอย่างมากเลยที่เบียร์บอกแบรนด์ไปแล้วบอกราคาไปแล้วเขาว้าวมาก มันได้ผลลัพธ์ขนาดนี้เลยเหรอ ปกติเขาใช้อะไร Chanel Dior อะไรอย่างเงี้ย โดยปกติ เบียร์ก็เลยถามว่าเขาไม่ใช้เครื่องสำอางทั่วไปเลยเหรอ เวลาที่เขาหยิบออกมาใช้อะลูกค้าจะชอบถามว่าอันนี้เป็นเครื่องสำอางของอะไร หรือว่าจะโฟกัสว่าช่างจะต้องใช้แค่เครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์เท่านั้น เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีคนที่คิดแบบนั้นอยู่อีกหรอคือ Beauty Blender เป็นที่ทำความสะอาดแปรงนะครับทุกคน แล้วก็มีเม็ด bead ด้วยมาริโอครีมอายแชโดว์ที่เป็นแบบหลอดๆอะ inspire มาจากตัว palette ที่ดังๆ นักเรียนพม่าถามว่าเออแบบว่าทำไมเบียร์ถึง มีเครื่องสำอางที่ไม่ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์แบบหลายอย่าง แต่สิ่งที่เบียร์กำลังจะพูดเนี่ย ไม่ได้สนับสนุนว่าเฮ้ยเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ไม่ดีไม่ใช่นะครับ เพราะว่าของเคาน์เตอร์แบรนด์อะคือเขาดีอยู่แล้วไอะอย่างอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เบียร์รู้สึกว่าเป็นของเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ก็สมราคา เพราะว่าตัวเบียร์เองก็ใช้เหมือนกัน อันนี้เป็นสีที่สวยมาก แล้วเวลาที่ใช้อะเป็นครีม blush ที่ไม่ค่อยรบกวน makeup ที่กำลังจะสื่อคืออยากให้ทุกคนอะอ่านที่ingredient แล้วก็ดูที่ผลลัพธ์ของมันมากกว่า แบรนด์จะดังแค่ไหนหรือราคาแพงแค่ไหนไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่แพ้ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเครื่องสำอางราคาถูกที่คนเขาฮิตกันในตอตอในอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปแห่ซื้อตามกัน คุณใช้แล้วจะดีไม่เกี่ยวอ๋อเป็นแผ่นๆแบบนี้ทุกคน นี่เป็นของ Tatcha Tarte อันนี้ Haus Lab อุ้ยอะไรอ่ะ น่ารักจัง หอมมาก ตัวนี้เป็นกันแดดแล้วก็เป็น tint ด้วยสำหรับคนที่ชอบแบบงานผิว อันนี้สีสวยมากเมื่อวานลองแล้ว น่าจะได้ใช้ได้ทั้งปากแล้วก็แก้ม ท้ายเป็น Mini Groom Palette จากที่ฟังเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่มีเครื่องสำอางที่ถูกและดีอยากแนะนำก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าใครที่ใช้เคาน์เตอร์แบรนด์อยู่ แล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยดีมาก เคยเปลี่ยนใจไปใช้ตัวอื่นแล้วยังไงมันก็ไม่เหมือนก็มาป้ายยากันได้ เผื่อว่าเบียร์แล้วก็เพื่อนๆที่มาอ่านในคอมเมนต์เนี่ยจะได้ไปตามกันนะครับทุกคน